ตัวนี้ สองห้าหนึ่ง บี นะ ตัวที่ปิดไปเมื่อคืนนะครับผม อันนี้ก็เพิ่งจะ ติดตั้งระบบไฟฟ้าเห็นไหมข้างในผมผมจะฝังเป็น Sonic Tone ให้โดยที่เราไม่ต้องเจาะนะครับผม ก็วันวันนี้ติดประมาณ สี่ ตัวนะครับผมอันนี้อันนี้ก็เพิ่งจะติดเสร็จนะครับผม ก็กำลังจะนำส่งให้ลูกค้ากีตาร์วินเทจทุกตัวส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีไฟฟ้า ลูกค้าสามารถให้ติดระบบไฟฟ้าเพิ่มก็ได้นะครับผม เพิ่มอีกแค่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม อันนี้ก็ติดตั้งด้านหลัง เราก็จะคว้านตรงตูดตรงนี้นิดหน่อยก็หิ้วสายสะพายได้เลยนะครับผม เสียงที่ผมเล่นไปเมื่อกี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมนะครับ เนี่ย จริงๆพวกกีตาร์วินเทจอะผมผมไม่แนะนำให้ไปเจาะนะ ผมเสียดายของเสียดายของมากเลย จริงๆเราฝังฝังไว้แบบนี้ดีกว่านะครับผม จริงๆผมเจาะเยอะนะแต่ละวัน แต่ว่ามันไม่มีเวลาทำคลิป โอเค ถ้าใครอยากจะให้ติดตั้งระบบไฟฟ้าด้วยก็ แจ้งได้เลยนะครับผม ตัวนี้ สองห้าหนึ่ง สวยมากเลย ตัวนี้คนถามเข้ามากันเยอะมากเลยเมื่อคืนนี้ลายหลังสวยๆนะครับผม จริงๆมันมีมันมีลูกค้าที่จะเข้ามาดู <laughs> แต่ก็ส่วนใหญ่คนที่จะเข้ามาดูส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทันนะครับผม ก็ตามที่ผมแจ้งอ่ะใคร ยอดใครเข้าก่อนก็คนนั้นก็ได้ก่อนเลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ อันนี้มา ให้ดูระบบไฟฟ้าเฉยๆ ขอบคุณครับ